กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนน้องหมาวิ่งตัดหน้ารถใครรับผิดชอบ
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเข่าถลอกเลือดซิบเลยแถมรถมาพังอีกโอ้ยไอหมาบ้าที่ไหนเนี่ยทำไมเจ้าของถึงปล่อยออกมาวิ่งบนถนนแบบนี้เนี่ยรู้ก็รู้อยู่ว่าถนนนั้นมีให้รถวิ่งแล้วใครจะรับผิดชอบฉันละเนี่ยกลับไปต้องโดนแม่ด่าแน่ๆเลยอ่ะเอ้ยเครียด
อย่ากังวลไปเลยค่ะ เพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น เจ้าของสุนัขไม่ได้ใช้ความระมัดระวังในการเลี้ยงดูควบคุมสุนัข กฎหมายจราจรทางบกกำหนดไว้ ห้ามไม่ให้เจ้าของสัตว์ ปล่อยสัตว์ไปบนทางหรือถนนที่เป็นการกีดขวางการจราจร หากรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ของผู้อื่น เกิดความเสียหาย เพราะสุนัขวิ่งตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด เจ้าของสุนัขต้องร่วมรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ ฉะนั้นเจ้าของต้องดูแลสัตว์เลี้ยงตัวเองดีๆนะคะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้